สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี สู่วันสงกรานต์ครับ วันนี้ผมรับหน้าที่ขับรถครับ นี่เจอแล้ว ตรงนี้เลยสาดเลย โอ้ เอาตามโอ้ย โอ้ เต็มเลยครับเต็มเลย ดูข้างหลังครับมีครูอีครับ เอาสาดอึ๊บ วันนี้ผมไม่เปียกครับวันนี้รับหน้าที่ ขับรถครับ ขับรถด้วยความปลอดภัยครับระมัดระวังกันด้วยนะครับทุกท่านครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปข้างหน้าดีกว่า ตอนนี้มุ่งหน้าไป จังหวัดสุรินทร์ครับว่าจะไปห้วยเสนง ไม่รู้จะเข้าไปถึงหรือเปล่าครับรถน่าจะเยอะ ไหน
นี่
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรนะพี่นพ เลี้ยวขวานี้จะเป็นแหล่งสถานบันเทิงนะครับ
พี่นพถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าบ้านรถดำซิ่งดินด่วนครับ บ้านเกิด พี่นพจำได้ไหม บ้านเกิดรถดำซิ่งดินด่วน
อยู่ข้างเซเว่น
อยู่ตรงไหนอ่ะ ก็ไม่ได้มานานแล้ว
ข้างเซเว่น
ข้างเซเว่นนะ ตาต้าอยู่ข้างหลังไม่ได้เลยครับหนาว ข้างหลังก็มี โดนครูเอ
สาดน้ำใส่เขาเลย
ครูเอกับออมสินกับอิงอุ่นนะครับ ไป มีคนเล่นหรือเปล่าไม่รู้ซอยนี้ โอ้กลางวันไม่ค่อยเล่นนะครับเขาจะเล่นกลางคืนกัน ไม่มีใครเล่นหรอกตรงนี้ เขาจะเล่นตอนเย็น เพราะว่าเป็นซอย เขาเรียกว่าซอยสถานบันเทิง หายาไหม เอ้ยเหลือแต่ปูเดี๋ยวเนาะ พี่นพ
ปูอยู่บ่
ปูอยู่ไหม นี่ตรงนี้ไหนบ้านปูอยู่ไหน
นี่จะเป็น
ใครขายของอยู่นี่
นายยุย
ฮะ
นายยุย
ยุ้ยเหรอ นี่ โอ้เห็นนายยุ้ยแล้ว <laughs> ไปหาไหม
ไหน
โอ้นายยุ้ยเมื่อกี้ ขายกับข้าวอยู่ นี่เขาเล่นเมื่อคืนกันบ้างนี่ เฮ้ยนี่น้ำแข็งเนี่ย
แถมยังมีป้ายญี่ปุ่นด้วย
ไม่มีใครเล่นเลยตรงนี้
มีป้ายญี่ปุ่นด้วย
น่าจะเล่นตอนเย็น
เขาน่าจะเล่นตอนเย็นตอนกลางคืน เพราะมันเป็นซอย สถานบันเทิงครับเนี่ยกลางคืนเนี่ยมีหมดแถวนี้ นี่ มีหมดเลยแถวนี้ครับ ไม่มีใครเล่นครับน่าจะไปรวมกันอยู่ที่ห้วยเสนงหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปห้วยเสนงกันดีกว่า ไปทางไหนเนาะซ้ายเนาะ
ๆอยู่ติดกันครับ
โอ้โห ตายเลยข้างหน้านี้เป็นแยกหนองเต่าครับ รถติดยาวเหยียดเลย ยังไม่ถึงห้วยเสนงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังไม่ถึงห้วยเสนงเลย
ถึงไหนแล้วพ่อ
ข้างหน้านี่เป็นแยกหนองเต่าครับรถติดยาวเหยียดเลยครับดูครับ
มีกาแฟมา
จะได้ไปไม่ห้วยเสนงเนี่ย
แบง พ่อรู้จักทานไหม พ่อ
ได้ไปไม่ห้วยเสนงเนี่ย
ได้ก็ได้ไปอยู่เนี่ย
โอ้ย
จะไปบ้านยังไงอ่ะพ่อ
ติดยาวเลยครับ
พ่อ ดูเสาสูงสูงดิ
ครับ
เสาเหล็กค่ะ
โย โย โย
เสาเหล็กค่ะ
เข้าได้ไหม
ถ่ายเหมือนพ่อดีกว่า
โอ้โห
พ่อหนูก็เอาที่ถ่ายรูปเหมือนพ่อนี่ ถ่ายพี่นพถ่ายพี่นพ
เข้าได้ไหมเนี่ย
ถ่ายพี่นพ
จะไปดีไหมเนี่ย
ไอ้ถ่ายพ่อดีกว่า ถ่ายพ่อ ไปดีมะ
จะไปดีไหม ตรงไหนแอบข้างหน้านู่นก็ได้
ที่ถ่ายบัตรดีกว่า
โอ้จะได้ไปไหมเนี่ย
ไม่
เฮ้ยเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
นะ
เข้าตรงนี้
นี่เมีย
<laughs> เจอน้ำเย็นเจอน้ำเย็น
จีนอามเย
อ้าวไม่มีน้ำสาดแล้วสิ เอาขยับไปขยับไป
ยายอยู่คนไหนละ
โอ้โห
ยายจะถ่าย เอ้ยอย่าด่าจะถ่าย
เอาไม่ขยับไปไป ไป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  ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวไฟแดงก็ไม่มีประโยชน์ครับตอนนี้ เพราะว่ารถเยอะเหลือเกิน เบาๆเดี๋ยวน้ำหมดก่อน โอ้โห คาแยกเลย
มันมีหนึ่งนะ
อ้าว
พ่อดูรหัสไหม
ติดยังเนาะวันนี้เอ้า โน ไฟแดงซะแล้วทีนี้ ไปได้ไหม เอาไปดีกว่าเว้ย โอ้ยมาจอดเล่นตรงไฟแดงไหม โอ้ยสะดุ้งเลยครับเจอน้ำแข็ง
พ่อเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้า
นี่
เมื่อกี้อ่ะ
จริงเหรอ
ยินนั่น
ไหน
สูบ นี่ไง
เฮ้ย แจ้งตำรวจจับเลย เนาะ โอ้ย แยกหนองเตานะครับวันนี้วันที่15ครับ ไม่จำเป็นอย่าผ่านเด้อครับพี่น้องเอ้ย รถเยอะมากเลยครับ
ถอยหลบ
โอ้โห ว้าว โอ้อันนี้ก็มาเล่นกับเขาด้วยดิ <laughs> โอ้ดูครับโอ้
พ่อกระดุมโลหัดเตะ
อีเตนซิ่งอีเตนซิ่ง
เต้นฟิน
ระมัดระวังกันด้วยครับ โอ้ คุณไงเดี๋ยววะคันนี้ไหม เพลาเดียวหรือสองเพลาเนี่ย เพลาเดียวไหม โอ้ถุงลมเพลาเดียว แล้วมันวิ่งขึ้นเขาไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวพ่อเดี๋ยวมันก็ยกรถ คนตายหรอก
ใหญ่มากเลยวนโว่วนโว่ครับ จัดเลย
แล้วอีก อันนึงไม่หมุน
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตัวนี้เราจะเข้าตรง คลองข้างหน้าครับเลี้ยวซ้ายไปห้วยเสนง ผมว่า จะเข้าไปดีหรือเปล่าเพราะเข้าไปเนี่ยโบยาวเลย นานเลยกว่าจะได้ออกมาครับ เอาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสวัสดีครับผม